โอ้ย เดินมาปาน ผักตำลึงฝรั่งเด้อเจ้า เนี่ยตำลึงฝรั่งเด้อ สุดยอดเลยเอามาต้มกินนะเนี่ยเม็ดมันเม็ดมันมันกำลังจะออก เม็ดมันจะคล้ายๆอันเม็ดมาอัน มาแข่งกุลัว <laughs> พึ่งพึ่งพึ่งมาเด็ดมาตอมหน้ามัน มาตอมดอก เนี่ย เนี่ยตัวนี้อันตรายเด้อตัวอย่างบ่หัวใหญ่ยิ่งกว่าผึ้งอ่ะ เนี่ย เอามาปลูกหลังบ้านเด้อเด้อออกเก็บกินได้เป็นสาวปี ผัวมาตัดขวางว่ะ อุตส่าห์เอาหัวลูกเมืองเคินมา เอามาตัดของเขาขวางเขากินเป็นสิบสาวปีเอออันเอาเอฟอยออกมันก็หวานแล้วมันก็บ่ขม นะ เดี๋ยวกลับมากัน เดี๋ยวไปซื้ออันของร้านเอเชียกันจะไปซื้อ ให้ยากินอินทผลัม ร้านแขกจะขายอินทผลัมถูกเด้อ ในซูเปอร์มาร์เก็ตอินทผลัมแปลงเจ้าแล้วแล้วมันจะมาแวะเอานี่นี่ ดู ดูยอดมันเหี่ยอวบๆอ่ะ ปะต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 ะโตไก่ละถุงก็ไม่ได้เอามา เนี่ยจะได้นี่ น่ะ ใหญ่ขนาดเลย อยู่ตรงถังขยะเหี่ย แต่ก็จะเก็บดู นะ พิใจคนเฒ่าไปตัดของเขาขวางเนี่ยดูดูดู ดูความอวบของมัน เนี่ย กินได้เจ้ากินได้แต่ฝรั่งมันมากินเด้อ อันก็ น่ะ หันซอยหันย่อยนะ ผักตำลึงฝรั่งอ่ะมันออกดอกอ่ะ เม็ดมันจะเหมือนมะแข้งกุลัวว่าเนี่ยมะแข้งงั้น มะเขือพวงอ่ะ ถ้ามันออกเม็ดอ่ะเอามาต้มยำอ่ะเอามาต้มจืดกินอ่ะสุดยอดเลยเด้อ อันนี้ก็ไปลวกกับน้ำพริกเจ้า โอ้ยตายตายตายมาปะ สิเก็บก่อนเดี๋ยวก่อนไปซื้อของก่อนเด้อ นะ ตำลึงฝรั่งตำลึงฝรั่ง คนเข้าตัดของเขาขวางเขาจำเป็นต้องมาเก็บของคนอื่นไปนี่ ข้างตังนี่เป็นหยาของหลวง ของหลวงเจ้าเดี๋ยวบอกมาตัดขวางอ่ะเพราะมันมีคนกินฝรั่งมาจี้กิน นะ ตำลึงฝรั่งเด้อนี่นะหวานเด้อ บ่ขม แต่อย่างกระจังถ้ามันหวานนะ ถ้ามันปลูกมันอยู่ใกล้เอฟอยนะมันจะขมอ่ะ เพราะเอฟอยมันมีพิษมันขมอ่ะผักอย่างอยู่ใกล้เอฟอยอาจจะขมอ่ะแน่ๆดู ดูผึ้งอ่ะ ดูผึ้งมาต่อมันดอกมันนะเอาดอกไปแปลงน้ำหวานอ่ะ เด้อดูผึ้งดูผึ้งผึ้ง ว้ายผึ้งหนักขนาด โอ้ อันนี้ผึ้ง แม่นละอันนี้ผึ้งแต่อันนี้อันเวสเปอร์ใหญ่ๆเป็นห้องเวสเปอร์ อันนี้ผึ้ง เนี่ย ดู ดูผึ้งมาโอ้ยพอดอกนี่แล้ว จอดนี่แล้ว ฮัลโหล เนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตายตายตาย ผักอันนี้ฝรั่ง ผักตำลึงฝรั่งเดี๋ยวกันมาเก็บกัน สิมาเก็บสิมาเก็บ ทนบ่ไหว ทนบ่ไหวเจ้าทนบ่ไหวนะขนาดเจ้า ไปซื้อของก็เด้อ